But Cream's already down to 50%. The Buster Shot, too good from Caps. And the door has been placed. Massive damage to come out here, and the Kog'Maw is spitting mad onto Top Esports. This might just be it. JackeyLove just explodes, and Mickey, he's immortal.
5 alive for G2, 5 dead on the side of Top.
แล้วก็ตัว ulti มันอ่ะมันจะคูณ mana โอ้ยเหี้ยไปละ
แรกเลย ไม่ตายปะ
แกจะตาย โอ้โห
ตาย ไหนว่าใครตาย
วิโก้มาตายตรงนี้แหละ แปะอยู่ แปะอยู่
มันเห็นหนูได้ไงวะพี่
โอ้ยมีเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นเดินเข้ามาก็รู้แล้วป่ะ
พี่
Keep your spirits high.
แม่งไม่ไปบนอ่ะมันทิ้งบนเลยอ่ะ มันมาอีกแล้ว โอ้โหไปไม่พ้น เออ รักกูแท้ ไม่ถอยด้วยนะยืนจริงกับเขา
ชีวิตมันต้องสู้
ต้องรู้จักพอเว้ย <laughs> ไม่ใช่ชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องรู้จักพอ
กูเป็นคนไม่รู้จักพอ
หนอนหนอนหนอน
ยากอะไร
อยู่ตรงเนี้ย
ตาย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 ยายายา โซมาแล้ว
Life is good, no?
I am your salvation!
อีโก้มันไม่เห็นเลยนะ
อันติอันติได้อันติ
โอ้มัน
อันติ คนตีหัวมัน หนึ่งช่วยเพื่อนก่อน อ่ะ
Nope.
มันก็ติดตันเหมือนกันอินหนูอ่ะ
มาหนอน เดโก้ ไป
ไม่เป็นไร
ลุยคิงก่อนดิจ้า TF ไป TF TF หลัง TF หลัง TF หลัง
มา
เร็วเร็วตัวเลย เออเออ
ไอ้บอม
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเชล ใส่ไปไอ้หนู เร็วเร็วเร็ว เร็ว
Life is good, no?
โอ้
ไอ้เหี้ยหนูอยู่ไหนเนี่ย
แต่หาไปแล้ว ถึงตัวไป จะตายไม่ตายเลยแล้วกลับแล้วนะ TF มา
ตาย
ทันเพื่อน โอ้โห สวย
นี่อะไร
สวยงามสวยงามสวยงาม
อะไร
ของแท้ของแท้ ลองหนูด้วยน่าจะมาในเร็ววัน ทีเอฟมาว่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน เป็นตัวไปกัน
อุ้ยเฮียมันติด
โอเค ก็ไปด้วยอินเตอร์มอเตอร์ ไปด้วย
จริง ว่าอันนี้ คุณคิงอะไรต่อพี่
ไม่รู้อ่ะ มันแข่งจบตรงรุนจริงอ่ะ
ยัดแล้วกัน เขียว เขียวต้องโดนกู เออ เคลออกมาดิ มาเคล
มา มาเด้ มาเด้ เสียปะล่ะเสียปะล่ะ
เอาแม่งเลย
มันดิบอะมันดิบอะปลา คนดิเออ หนอน หนูมาหนูเทียบหลังที่พี่หลัง ที่พี่หลังที่พี่หลัง อ้าวมันหยุดว่ะมันหยุดว่ะมันหยุดว่ะยังไงวะ
ใครอะ เออ
อยู่นี่อยู่นี่
เคลไอเคลไอเคลหนูตายนะ
นะ เคี้ยวขนูเคี้ยวขนู เคี้ยวขนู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  กันว่าอยู่เข้ามา ของแท้
โคตรแรง
อ่ะเลือดเต็มหลอดแล้วปะดักได้เฮ้ยอย่าเพิ่งดิเปิดได้หนึ่งคิว
อันนี้เอาเลสกันเอาเลสกัน
ไปตีนมาเอาเนาะ
ไม่มา
ทำไมวะเฮ้ยตรงกลางไปตรงกลาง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  เออ
เฮ้ยบีโก้ข้างหลัง
เออหลัง อีหนอนตาย
โอ้ ออกอันนี้ดีกว่าแจ็คโชดีกว่า
ก่อเกิดก็ได้จริงๆอ่ะ ดันบนมาไป
ไปนิโก้ดีกว่าพี่หมั่นไส้มัน
The darker the night, brighter the stars.
ยังอยู่ยังอยู่
มา ไปเว้ย
มีกูเหรอ
อ้นแห่ไปก่อนหนึ่งดิ บาลอนโลด
เคลเคลดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
อ๋อไอ้วอร์ดว่ะ
Mother always said, don't do
ไป
ไอ้จะเป็นนอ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 น
โอ้ยเฮียแล้ว
กดให้หมดแล้ว
เฮ้ยใครอันตีให้มันอ่ะ
เร็ว เร็ว เขียวไง
<laughs>
แล้วดูจากใกล้ตายดูเลือดเพิ่มขึ้นมาครึ่งหลอด
นอนด้วย เออ
คืออะไรอ่ะ
มามา มาให้หมดมึงไม่กี่ตัวมึงมา
คนหาว
โอ้ใครตีป้อมวะ
มีเนียนก็ตีแตก
ไม่รอดได้ไงวะ